มาทานข้าวเย็นที่สวนอาหารไพเราะนะครับศรีราชาเนาะ
ทำไทย
กระเฉดไฟแดงนะครับ ข้าวไข่เจียวเด็ก ไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบครับ ข้าวไข่เจียวเด็ก กระเฉดไฟแดงครับ แกงเลียงกุ้งครับ หมูทอดแดดเดียวนะ
ใช่เราไม่เคยเห็นไข่เจียวที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อน อย่าแกว่งขวาลูกเออ
นี่ ให้เขาเล่นเถอะลองเล่น อันนี้เหมือนกันโดด
คุณตาสอนเล่นเปียโนนะครับที่สวนอาหารไพเราะนะ
นี่ลองนี่ตรงนี้ก็โดดเลยมีเนี่ยลองนี่เนี่ยนี่ลองกดเนี่ย นี่ลองกดเลยกดเลย บางทีในนิ้วเพราะหมดแหละอ้าว
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณตา
กดไปเถอะทีละนิ้วดีหมดเสียงดีหมด